สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ โค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีนะคะที่ 24 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูค่ะว่าเรามีมุมมองในการเทรดทองคำยังไงตรงไหนบ้างนะคะ เพราะว่าวานเนี่ยหลังจากที่มีการขึ้นมาเยอะๆขนาดนี้นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทุบลงไปได้นะคะ ส่งผลให้แท่ง Day เมื่อวานนะคะ เป็นแท่งสีแดง แต่ใครจะไปรู้ล่ะ วันนี้อาจจะมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นตามเทรนด์ก็ได้นะคะ เพราะอาจจะเป็นการพักตัวระยะหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อก็ได้ แล้วถ้าไปต่อได้จริงๆนะคะ มีโอกาสจะพุ่งเกินราคาไปทำ New All Time High แห่งประวัติศาสตร์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมเลยค่ะ
Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Novotel รังสิต
พาทุกคนมาดูที่ Time Frame Day เช่นเคยเลยนะคะ อย่างที่บอกทุกคนเลยตรงนี้นะคะเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญนะคะ 3440 ซึ่งทุกคนรู้แหละนะคะ พร้อมกับในชุดตรงนี้แหละ มีจังหวะการเกิด Classic Divergence ด้วยนะคะ ที่บ่งบอกว่ามีโอกาสจะย่อ มีโอกาสจะปรับเปลี่ยนได้ ปรับเปลี่ยนหน้าเทรดใน Time Frame เล็กเฉยๆนะคะ แต่หน้าเทรดของ Time Frame ใหญ่เนี่ยก็ยังคงมองว่าการถือหน้า buy เนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยการ ปรับตัวขึ้นไปของเขาเนี่ยยก low ยก high สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ย่อลึกนั่นแหละนะคะ ชุดนี้อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อที่จะไปต่อก็ได้นะคะ ขอแอบดูนิดหนึ่งว่าระยะจาก 3440 นะคะ ไปถึงบนสุดนู่นนะคะ อยู่ที่ระยะประมาณ 6,000 จุดละกันอะประมาณ 6,000 จุดนะคะ ถึงจะสามารถทำ new all time high ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแหละเนาะสำหรับใครที่อยากจะเติมของนะคะ อันนี้พูดถึงในตลาด CFD นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นรอกราฟกลับตัวให้ชัดเจนด้วยนะคะ เพราะว่าชุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพของ time frame ใหญ่กว่าจะมีการปรับทรงปรับเทรนด์เนี่ยอาจจะค่อยๆปรับก็ได้ไม่ได้แบบ ปุ๊บปั๊บเขียวปุ๊บนะคะ อาจจะแถวนี้ดัวเดียดัวเดียใน time frame เล็กแล้วค่อยปรับตัวขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ดูซิมีการยก low ยก high แบบสวยมากๆนะคะ แล้วก็ชุดตรงนี้เนี่ยลงมานะคะ ทดสอบ 3370 อ่ะจริงๆน่าจะไม่ถึงนะ 3370น่ะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะ ฟึบอ่ะไม่ถึงขาดไปนิดหน่อย ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะ ให้มองว่าเขามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาหาแนวรับราคาแถวนี้ หรือถ้าจะเอาให้เป๊ะเลยไส้นี้เลย เออ นะคะ อันเนี้ยเป๊ะเลยเนาะอ่ะประมาณนี้ค่ะ Time Frame Day เดี๋ยวพาไปดู Time Frame 4 ชั่วโมงกันบ้าง ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนแรกก็เป็นขาขึ้นมาดีๆแหละ ใช่ไหม พอ 4 ชั่วโมงชุดตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นขาลงแต่อย่างใดเนาะ แค่มีการย่อพักตัวเฉยๆนะคะ ก็คือทุบลงมา ตอนแรกมองเป้าแรกนะคะที่ 3 4 3,400 นะคะ แต่ว่าทุบลงมาหา 3377 เลยสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ถามว่าจะลงมาถึง demand ชุดนี้ไหม ก็ปัจจุบันเนี่ยยังลงมาไม่ถึงนะคะ ยังลงมาไม่ถึง แต่ก็เกิดสัญญาณบางอย่างที่มีโอกาสจะปรับตัวได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแถวๆนี้เนี่ยสามารถที่จะรอเช็คนะคะ แล้วก็รอการเกิด Classic Divergence QM หรือต่างๆที่มีสามารถที่จะรอ confirm ในการปรับเปลี่ยนหน้าเทรดนะคะ เป็น buy ได้เช่นเดียวกันเนาะ ใครถือไหวเนี่ย โอ้ ก็น่าจะถือลุ้นไปข้างบนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่จะไปเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้นะทุกคน มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ ลงมาปุ๊บนะคะอาจจะอย่างงี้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 ก่อนแล้วค่อยค่อยๆค่อยๆแบบเนี้ยก็ได้นะคะก็ใช้คำว่าเราเทรดในแผนของเราแหละแล้วก็ถ้าเกิดจะกันทุนรันกำไรเนี่ยก็เก็บส่วนใหญ่ด้วยนะคะเพื่อเป็นการปลอดภัยนะคะได้เก็บเงินเข้ากระเป๋าด้วยเนาะอะ4ชั่วโมงยังไม่ได้เห็นอะไรชัดนะคะสำหรับ4ชั่วโมงขอไปดู1ชั่วโมงหน่อย1ชั่วโมงปัจจุบันนี้เดี๋ยวขอเปิด Indicator RSI เข้ามาร่วมด้วยเลยนะคะอยากจะพาทุกคนไปดูว่าตอนนี้มันเกิด Classic Div หรือยังเนี่ยนะคะนี่เลยชึบนะคะการที่เกิด Classic Div นะคะนั่นหมายความว่ากราฟเนี่ยทำ low ต่ำลงเห็นไหม low ของกราฟมีการทำ low ต่ำลง RSI ยกตัวสูงขึ้นอันนี้เรียกว่า bullish classic divergence นะคะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นะคะก็จะเป็นภาพนี้เลยส่วนใครที่อยากจะรอแบบ confirm ด้วย QM เอยอะไรเอยเนาะมารอภาพนี้ค่ะฟึบนี่รออย่างงี้ทำ high สูงกว่า swing high ก่อนหน้านะคะแล้วค่อย buy แบบนี้ปรับตัวขึ้นไปแบบเนี้ยได้อันนี้คือแผนที่1ของเรานะคะในวันนี้เลยก็คือ pattern ของ QM buy นะคะส่วนถ้าเกิดจะรอภาพอื่นเนี่ยแล้วใครแบบอยากจะเติมของต่อนะคะรอให้กราฟทำภาพการยก low ยก high แบบเนี้ยให้มันชัดปรับเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วเทรด buy run ไปเลยถือได้นะคะมองว่าตรงนี้มีโอกาสจะถือได้แต่ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่า1ต่อ1แบ่งเก็บกำไรก่อนหรือใครรู้จักวิธีการรัน RR เนี่ยก็สามารถปล่อยตามแผนได้เลยนะคะอันนี้จะประมาณนี้เลยอ่ะขอดูใน30นาทีหน่อยโอเคยังไม่มีอะไรนะคะในภาพเล็กๆเนี่ยก็ถ้าเกิดเขาจะปรับตัวลงมาอีกรอบนะคะทุกคนก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำทรงนี้ก็ได้ถ้าไม่ขึ้นเลยนะอาจจะทรงนี้ฟึบนะคะติดต้านบางอย่างแถวนี้แล้วร่วงลงมาตรงนี้ต่อหน้าที่ของทุกคนคือก็ไปรอให้มันเกิด Classic Divergence ตรงเนี้ยอีกรอบหนึ่งนะคะแบบนี้นะคะแล้วค่อยพิจารณาบ่ายก็ได้มีประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะโอเคใครอยากจะดูแผนตรงไหนเนี่ยก็สามารถจะพิมพ์เม้นต์มาเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่สำคัญเดี๋ยววันนี้สุดท้ายเราก็จะมีการอัปเดตแผนให้ทุกคนนะคะในช่วงไลฟ์ของ Go Master แล้วเจอกันนะคะทุกคนนะคะไลฟ์ Go Master ก็อยู่ที่ตอน 1 ทุ่มนะคะถึง 2 ทุ่มแล้วเจอกันตอนค่ำนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Novotel รังสิต